ในระหว่างที่ไก่มันพักยกนะครับเพื่อนเพื่อนเขาก็นั่งเช็ดน้ำกัน
เด็กขยันอ่ะ
แต่ผมก็
เช็ดพื้นเช็ดโต๊ะให้หมดเช็ดหมดยัง
ยืนอยู่คนเดียว
เช็ดตู้เช็ดตู้เช็ดพื้นยัง
มองไป พอดีตำรวจ ลงมาผมรู้สึก
เช็ดถูถูถู
ว่าตัวผมไม่ได้ทำผิดอะไรผมก็
ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย
ภรรยาก็เลยบอก
เช็ดตู้เช็ดตู้
พี่ จะจับผมเรื่องอะไร
เช็ดเช็ด นี่มีอีกแม่ให้มา2 แผ่นอ่ะ
ค้นกระเป๋าผม
เช็ดไอ้ทั่วเช็ดเช็ดเช็ด
นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่นายกระเวทวาลีประโคนอายุ 34 ปีค่ะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจไปเจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋าของตัวเองทั้งที่ตัวเขาเนี่ยเขายืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต
นี่ นี่ ยัง เช็ดเช็ดเช็ดพื้น ให้สะอาดดูซิเช็ดยังไงให้สะอาด
เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นบริเวณทุ่งนาบ้านกระดานตำบลหนอง
โอ้ยเด็กช่วยงานแม่ได้แล้ว
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะเมื่อวันที่
เช็ดเช็ดเช็ด
6 มิถุนายน
แผลดีแผลดี
เวลาประมาณสักบ่ายสอง
สะบัดสะบัดอ่ะแล้วถู
นอกจากตำรวจบอกว่าเจอยาบ้าในกระเป๋าแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเก่งมากอ่ะถู
คือนายกระเวทยังยืนยันด้วยนะคะว่าเงินในกระเป๋าของเขาเนี่ย
ถูให้ทั่วค่ะ
3,000 บาทหายไปด้วยหลังจากที่ตำรวจกระเป๋า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซเซ
ค่ะแล้วพอพาตัวไปสอบสวนตำรวจเอาบันทึกจับกุมมาให้เซ็นรับทราบแล้วในบันทึกบอกว่าตัวเขาเนี่ยเสพยาเสพติดแล้วก็มียาเสพติด 20 เม็ดทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
เช็ดตู้เย็นอ่ะเช็ดตู้เย็น ถูถู ถู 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 โอ้ถู ถู ถู เหนื่อยยังคะ
ข้อเท็จจริงแล้วก็ผลตรวจฉี่มาก็ไม่มีครับไม่มีสารเสพติด
ไปอ่ะถูถู ถู
ในร่างกายครับบันทึกจับกุมที่ตำรวจเขาให้ผมเซ็นเขา ระบุว่าฉี่เป็นสีม่วงไม่มีสารเสพติดมั่นใจผมยินดีให้ตรวจสอบ
เสร็จยังคะ
เพื่อความเป็นธรรมผมก็อยาก
ดูซิสะอาดเช็ดยังเสร็จแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้ง
ให้ ตั้ง
เสร็จแล้วก็เอาผ้าไปทิ้งเนาะไปทิ้งถังขยะไป
ชุดพนักงานสอบสวนใหม่
อ่ะนี่ก็เลยเป็นข้อเรียกร้องนะคะของนายกระเวทล่ะค่ะว่าเอาอยากให้ทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยย้ายตำรวจชุดดังกล่าวออกนอกพื้นที่ก่อนได้ไหมแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบหน่อยเถอะ
ลุก เอาไปทิ้งถังขยะนะคะ โอเค พอแล้วไม่เอามาไม่เอาออกมา ถังขยะสกปรกไม่เอาออกมาค่ะ ไม่เอาออกมาไม่เอาอะไรออกมามันสกปรกเอาทิ้งไป เอาผืนใหม่เอาผืนใหม่ ทิ้ง โอเคไป เสร็จแล้วเก่งมากๆ